สวัสดีครับอยู่ผมครับพี่ P:Bong ครับวันนี้ก็มารีวิว กล่อง RG
โอ้ยกลับทำเมื่อไหร่
Gundam Exia นะครับผมก็ ราคาได้เรทลงมาหน่อยนะ อยู่ที่750 บาทนะครับผม ก็ อันนี้เพิ่งแกะกล่องแพ็คกันนั้นมานะครับผม โอ้ บาร์เบิลแมงหนา โอ้ ไง อันนี้ก็ เคยพูดเอาไว้เนาะว่าจะเอา RG สักตัวนะครับผมก็สุดท้ายก็ ลงมาที่ Exia ครับผม วันนี้ก็มาดูแผงกันก่อน นะว่า
Bluetooth disconnected.
อะไรยังไงนะครับผม โอ้โห
ไปดูดี ดูไป
กี่ถุงเนี่ย1 2 3 4แล้วก็ คู่มือนะ คู่มือ <laughs> แป๊บหนึ่งใครติ้งส่องมา อาจารย์เต้แน่เลย แนะนำครับผม <laughs> อาจารย์เต้แนะนำต่อ RG เดี๋ยวแกะ เอาจะแกะอะไรก่อนดี แกะแผงใหญ่ก่อนแล้วกันนะ จะไม่โบ๊ะบะเนาะ เสียวนะผม ของแพง สติ๊กเกอร์ เอ้ยอย่า ฉีกเอาก็ได้เอา เติกออกมาก่อน สติ๊กเกอร์นะผม รู้สึกว่าจะงอนะ สีขาว นี่น่าจะเป็น ขากับอันนี้บางส่วนเนาะขากับมือ หัวเข่าโล่ดาบ ก็ทุกคนคงจะเคยเห็นกันบ้างแล้วแหละนะครับผม ตอนนี้ผมก็แกะเช็ค ของก่อน จึบจึบจึบ โอ้ ว่าอยู่ใบร้อนพัดลมไม่โดนคนนี่เอง ตอนนี้ก็จะเป็นไม่ใช่สีขาวจะเป็นสีน้ำเงินเอ้ยออกเทาๆ ขาวเทาหน่อยๆเอาเห็นชัดเลย จอเทาๆหน่อย แต่ บีมนี่ โอ้ให้มา6อันเลยเหรอ <laughs> ให้มา6อันเลยเนี่ย เขาก็ให้มาคู่ แผงเบิ้ลนี้เหมือนจะเกินอะไรบางอย่างเกินนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้อีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่ามันเบิ้ลเกินหรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เห็นเตาปฏิกรณ์กับเขานี่มันเบิ้ลมาเกินนะ แผง E multicolor ใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกแผง multicolor เนาะเป็นแผงโค้งด้วย สีเขียวใสสวยจังเลย นะ กล้องมันจะดูแสงจ้าไปหน่อยนะ แล้วบีม หล่อสีไม่เต็มเหรอ <laughs> เฮ้ยทำไมมันหล่ออย่างเงี้ย ยังดีแกดู กล้องเห็นแล้วเปล่าเดี๋ยวมันแหว่ง เฮ้ยบีมเซเบอร์แหว่ง เฮ้ยไม่ใช่แผงมันแหว่งแต่ตัวบีมไม่แหว่ง โครงขาตัวแล้วก็แขนสองข้าง มีการ warm หรือเปล่าต้อง warm แล้วมั้ง อันนี้ก็ จะเป็นแผง multicolor ที่เหลือ ก็จะเป็นพวกเกาะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นถอดประกอบมะเนี่ย เน่า แล้วก็มีตัว เซสนะอยู่ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า เซสนะเน่า แผงสีขาวอย่าบอกมีเซสนะนั่งด้วยนะไม่เอานะ แม่งเล็กเกินอย่างนั้นอะ ไม่มีเซสนะนั่งโอเค นะครับแล้วก็ แผงดาบอะคริลิกเงิน เงินสวยนะ เงินสวยกว่าในคลิปของคนอื่นอีก อุ้ยสีเงินมาก สีเงินมากเลยสวย มันเงาสวยมากอะ แล้วก็ หาแผงสีขาวที่เหลือ แล้วก็ฟิล์ม แกะฟิล์ม ตายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ ฉีกพลาดฉีกพลาดนิดเดียวชิบหายไปร้อยล้าน โอ้เล็กเกิน แต่สีไม่เข้มเหมือนในนั่นเลย เอา เดี๋ยว ฟิล์มเอาไว้ข้างล่างก่อนเดี๋ยวขาด นี่สีเงินเอา เอ้ยสีเงินสวย เล่นแสงอย่างนี้สวยมากเลย แล้วทำไมมันมีรอยหักตรงนี้ มันต้องประกอบกับอะไรมาแน่เลย มันจะมีรอยหักได้ไงอะ โคตรเงา
ไหน
น้องดูเวอร์ชันแรก โอ้ยนั่นระบายสีมันไม่เงาเลย ระบายสีดาบมันเลย ดาบเล็กแหมไอ้น่ะ แบบมันเป็นตัวนู้น
อ๋อ
นี่มันทำดาบเงา ตัวมันนั่นกว่า เดี๋ยวขอดูแผงหน่อยเห็นมันมีแถมเบิ้ลอ่ะ เอาเบิ้ลจริงๆด้วย เบิ้ลจริงๆด้วย เหมือนมีเขาสำรองกับเตาปฏิกรณ์สำรอง ต้องอ่านดูดีๆโดยเฉพาะ แขนขา ขามันคงสำเร็จ ผมเคยดูคลิปคนต่อยูนิคอร์นอ่ะ เขาต้องวอร์มขาก่อน โอ้อันนี้ให้มือตายมาหนึ่ง ให้มือตายมาข้าง
ผมเป็นไม่มี
มือเป็นอยู่ข้างล่าง <laughs> โอเคอยู่ อ่ะ เปิดกล่องแค่นี้แหละ ไลฟ์สดไหนไอ้จุกไปสวยเปล่า เดี๋ยวไลฟ์สดต่อหรือเปล่าดู แต่ดูแล้วน่าจะประกอบง่าย
โอ้โหกูได้ของเล่นใหม่แล้ว นี่กูจะการตามหา นี่เล่นนะ หายากด้วยของง่าย
นะครับผม เดี๋ยว ไว้ เดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์สดนะครับผม อันนี้ก็ขอไปแค่นี้แหละ บาย